จริงๆอ่ะเขาละอ้างอย่างเงี้ยตอนรัฐประหารด้วยไม่ได้จำกัดสิทธิเสรีภาพ
อืม
ไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
นะฮะ
อืม
จ้า
เพื่อรักษาความสงบ
จ้า
อืม
ฮะ
นะฮะ
เขาก็ทำอย่างนี้ตลอดไม่ใช่เหรอ
เออนะฮะ
ครับแล้วผู้แถลงก็ยังบอกว่าร่างกฎหมายตัวเนี้ย
ครับ
ไอ้ควบคุม เอ็น จี โอ เนี่ยมันมีใช้กันทั้งทั้งโลกนั่นแหละ ฮะเขาก็ยกตัวอย่างอังกฤษฝรั่งเศสอินเดียจีนญี่ปุ่น
อ่า เราเริ่มจากการไปพูดถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวระดับ เจ็ดจุดสอง ริกเตอร์นะครับที่มีศูนย์กลางนอกชายฝั่งใกล้เมืองโกเบทางทิศตะวันตกของญี่ปุ่นเมื่อวันที่สิบเจ็ด
ครับ
มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ
ครับ
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต หกพัน คนไร้ที่อาศัยกว่า สามแสนห้าหมื่น คน ภัยธรรมชาติในครั้งนั้นเผยให้เห็นว่าเสาหลักของสังคมในการรับมือภัยพิบัติ และพัฒนาประเทศนะครับซึ่งเคยมีแค่รัฐบาลกับเอกชนนั้นไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วนะฮะ
ความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในแผ่นดินไหวครั้งนั้นนะฮะจุดชนวนให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในการจัดความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับภาคประชาสังคมจากรัฐที่เคยควบคุมกิจกรรมนอกภาครัฐกลายเป็นรัฐที่ส่งเสริมบทบาทของ
ครับ
เอ็น จี โอ ด้วยการสร้างกฎหมายว่าด้วยกิจกรรมที่ไม่แสวงหากำไรในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด หรืออีกสามปีต่อมา
ครับ
นะฮะกฎหมายมีชื่อว่าพระราชบัญญัติส่งเสริมกิจกรรมไม่แสวงผลกำไรบางประเภทหรือ
ครับ
Law to Promote Specified Non-profit Activities ซึ่งออกแบบเพื่อสนับสนุนนะครับ เอ็น จี โอ ขนาดเล็กให้มีความพร้อมในด้านต่างๆซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับจัดตั้งเป็นองค์กรหรือจดทะเบียนมูลนิธิทำได้ยากเนื่องจากก่อให้เกิดภาระมากเกินไปสำหรับกลุ่มคนทำงานกลุ่มเล็กๆนะฮะและในกระบวนการจัดทำกฎหมายที่เรียกกันว่า เอ็น พี โอ Law เนี่ยนะครับองค์กรพัฒนาเอกชนของญี่ปุ่นก็เข้าไปมีส่วนร่วมโดยตลอด เอ็น จี โอ มีส่วนผลักดันนะครับเนื้อหาร่างกฎหมายอย่างใกล้ชิดจนกระทั่งนะครับกรณีนี้ถือเป็นหมุดหมายใหม่ของการมีส่วนร่วมของพลเมืองในประวัติศาสตร์ ของรัฐสภาญี่ปุ่นนะฮะ
ฮะ ตามกฎหมายฉบับนี้ เอ็น จี โอ สามารถทำกิจกรรมได้รวม สิบสอง ประเภทฮะคือกิจกรรมด้านสาธารณสุขหรือบริการทางการแพทย์สวัสดิการสังคมนี่คือประเภทแรกนะฮะ
อืม ฮะ
การศึกษาการพัฒนาชุมชนวัฒนธรรมศิลปะกีฬาสิ่งแวดล้อมการบรรเทาภัยพิบัติความปลอดภัยในชุมชนสิทธิมนุษยชนสันติภาพอันนี้รัฐบาลไทยจะกลัวหน่อย
อืม
ความร่วมมือระหว่างประเทศการปฏิบัติต่อสตรีโดยเท่าเทียมการดูแลเด็กและเยาวชนงานสนับสนุน
อืม
กิจกรรมข้างต้นคือพูดง่ายๆเป็นองค์กรช่วย เอ็น จีโอ
ครับ
ด้วยกัน
นะฮะและสำหรับกิจกรรมทางการเมืองนะครับกิจกรรมเกี่ยวกับการเลือกตั้งกิจกรรมทางศาสนาสามารถทำได้ตราบใดที่ไม่ใช่จุดประสงค์หลักขององค์กรดังนั้นภายใต้กฎหมายนี้ เอ็น จี โอ สามารถเสนอแนะนโยบายนะครับหรือวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของข้าราชการก็ได้ด้วยนะฮะ และตามกฎหมายฉบับนี้ เอ็น จี โอ จะจดทะเบียนกับทางราชการหรือไม่ขึ้นกับการตัดสินใจของแต่ละองค์กรการจดทะเบียนมีข้อดีคือเอื้อให้องค์กรนั้นนะครับทำสัญญากับองค์กรอื่นหรือหน่วยงานรัฐบาลได้แต่มีข้อเสียตรงที่เป็นการเพิ่มภาระในการจัดทำรายงานการดำเนินงานเพื่อนำเสนอต่อหน่วยงานที่กำกับดูแล
ครับเขาบอกอย่างนี้ครับว่านอกจากนี้กฎหมายที่เรียกว่ากฎหมาย
อืม
เอ็น พี โอ เนี่ยยังเปิดช่องให้ เอ็น จี โอ ได้รับการลดหย่อนภาษีด้วยนี่ไงมันเป็นแรงจูงใจให้จดทะเบียนทำไม
อืม อ่า
แต่เรื่องห้ามเกี่ยวกับการเมืองเพราะมันก็มีกฎที่ไปทำการเมืองได้อยู่แล้ว
ก็ได้อยู่แล้ว
นะแต่
ทำได้ถ้าไม่ใช่จุดประสงค์หลักคือไม่ได้เป็น
ไม่ก็คือถ้ามีจุดประสงค์หลักก็ไปตั้งพรรคการเมือง
ก็ไปตั้งพรรคใช่
อ่า
เขาไม่ได้ห้ามตั้งพรรคการเมืองใช่ไหมฮะ
ใช่
ฮะ
ทีนี้เขาบอกว่าคุณสมบัติหลักเกณฑ์เนี่ยถ้าตรงเงื่อนไขก็ไปขอลดหย่อนภาษีได้กฎหมายเนี่ยมีคุณูปการยังไงนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านกิจการญี่ปุ่นอย่างโรเบิร์ตเพคาเนนเนี่ยนะครับเขียนในบทความเรื่อง Japan's New Politics นะครับ The Case of the เอ็น พี โอ Law เนี่ยนะครับว่ารัฐญี่ปุ่นมีลักษณะเป็น strong state มาช้านานแล้วนะครับก็แปลว่ารัฐเนี่ยเข้าไปมีบทบาทในกิจการสาธารณะแทบทุกเรื่องและเน้นการควบคุมพลเมือง เอ็น จี โอ จึงพบอุปสรรคในการทำงานนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการควบคุมแต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องของการไม่ให้ตั้ง
อืม อืม อืม
ใช่ไหมครับก็คือการเมืองยังทำได้เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยถ้าคุณจะจดทะเบียนเนี่ยเขาห้ามเลยเกี่ยวกับการเมืองนะฮะ
นะฮะ อืม นะฮะ
นี่เขาบอกว่าบทความอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ตีพิมพ์ใน Journal of Japanese Study ในปีที่เอ่อสองพันนะครับก็บอกว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับเอ่อเปิดทางให้ เอ็น จี โอ มีสถานะทางกฎหมายและรื้อถอนการควบคุมทางราชการ
อืม
อ่า
นะครับความเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นท่ามกลางบริบททางการเมืองใหม่ของญี่ปุ่นมาพร้อมกับการยกเลิกการรวมศูนย์อำนาจนะครับและ
นะฮะ
ยกเลิกระเบียบล้าหลัง
ยกเลิกระเบียบที่ล้าหลังนะครับดังนั้นจะได้เห็นจากการผลักดันกฎหมายเสรีภาพในข้อมูลข่าวสาร
อืม
ซึ่งมีควบคู่ไปด้วยนะครับหมายความว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันทำให้ให้มัน
นะฮะ
deregulate คือลด
อืม
ลด
ความเข้มงวดของรัฐลง
ศูนย์กลางของรัฐลง
ก็
ขณะ
อืม
คือกระจายอำนาจนั่นแหละ
เดียวกันก็เพิ่มให้ เอ็น จี โอ
ครับ
เอ่อมีบทบาทเท่าๆกับรัฐมากขึ้นหรือใกล้เคียงก็ด้วยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร
นะฮะ นะฮะ
อืม
เราก็เห็นนะพี่ว่าตอนหลังเนี่ยอย่างเช่นมีกรณีที่โรงงานนิวเคลียร์ระเบิดที่ฟุกุชิมะอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็จะเห็นบทบาทการทำงานของ
อ่า
เอ็น จี โอ พวกนี้ขยันขันแข็งมากนะฮะคือไม่ใช่ว่ารัฐไม่ทำนะและให้ เอ็น จี โอ ทำแต่ความหมายคือ เอ็น จี โอ เนี่ยถ้าเขาอยู่ในพื้นที่และเข้มแข็งเนี่ยก็สามารถที่จะเชื่อมร้อยและสนับสนุนชุมชนได้ด้วยนะฮะ
ครับ
ก็กลายเป็นเขาเรียกว่าการกระจายอำนาจในอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมอาจารย์พิษ
อืม